สวัสดีครับ วันนี้ก็เราก็อยู่กับช่อง Arm X2 นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน mix เพลงนะครับ ด้วยแอป Voloco อะไรไม่รู้ แต่เป็นแอปตัวนี้
ไอออนนี่ฟรีไฟแก
เนี่ยตัวนี้ก่อนอื่นมันจะไม่ใช่หน้าแบบนี้นะครับ เรากดเข้ามากดเข้ามา กดเข้ามาแล้วก็กดปุ่มยกเลิก มันจะไล่มาแบบหน้าแบบนี้นะ หน้าโปรไฟล์แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปตรงนี้ ตรงที่เขาเอ็ดไม่บวกเนี่ยไม่บวก แล้วก็ อัดวิดีโอ เราก็ต้องอัดเสียงวิดีโอแล้วขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องหาก่อนหาคาราโอเกะเราที่เราจะมา mix เพลงอ่ะก็กดเข้าไป ตรงที่เรียกรู้อะไรไม่รู้อันนี้กดแม่งเข้าไปเหอะกดเข้าไปเหอะ แล้วก็ตรงสามขีดข้างบนเนี่ย ซ้ายมือขวาบน ซ้ายมือบน ข้างบนเนี่ย กดแม่งไปเลย แล้วก็ เลือกตรงไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่แหละนี่แหละ เลือก text แล้วเราก็ไปโหลดเพลงที่เรามีไว้อะ แล้วก็เราก็กดมา ลองผมจะลอง mix เพลงนี้นะ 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 โอเคใส่ใจได้แค่มอง กดเข้าไป แล้วมันก็จะไล่มารูปแบบเนี้ย แบบนี้นะ แม่งปิดเพลงก่อนแป๊บนึง เราก็จะไล่มารูปแบบแบบนี้ เราก็ ขั้นตอนแรกที่จะ mix เพลงเราก็ต้อง เช็คก่อนนะว่าเสียงเราเป็นยังไง มันสามารถปรับ auto-tune อะไรได้หมดนะ นี่ อยากเสียเงินก็ต้องอันนี้ แล้วก็มันจะมีแบบโน้ตให้เลือก โน้ตให้เลือกนะครับ อย่างผมจะชอบตัวนี้ชอบใช้ตัวนี้ mix เพลงผมจะชอบใช้ตัวนี้ แล้วก็ประมาณ 70 นี่ก็ได้70 นี่ก็ได้ 75 เนี่ย เดี๋ยวผมจะ mix เพลงนี้ใช่ปะ เพลงนี้ใช่ปะ เวลาผมไอเนี่ยผมอัดคลิปมันจะไม่ได้ยินเสียงเพลง mix ผมก็ เวลา mix เพลงเราก็ เอาไอ้นี่ลงก่อนนะ ขั้นตอนสำคัญเลย เอาไอ้ที่แท็บที่มันเป็นเสียงดนตรีมันลงก่อน ลงประมาณนี้ มานี่ ให้มันได้ยินนิดๆ ให้มันได้ยินนิดๆ แล้วก็เวลา mix เพลงเสร็จเราก็เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาประมาณนี้ ประมาณไหนก็ได้อะให้มันเท่าๆกับเสียงที่เราร้องอะ ร้องดังก็เปิดแม่งขึ้นสุดเลย ถ้าร้องไม่ดังก็เปิดแม่งลงข้างล่างเนี่ย ตามที่พวกมึงทำกันแหละ ก็ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายบันทึกแล้วก็ โอเค กดตรงนี้ กดตรงนี้คัดไป คัดไป คือขั้นตอนนี้ ถ้าเราไม่ชอบตรงไหนเราก็ตัดออกนะแบบผมไม่ชอบตรงนี้ ผมไม่เอา ก็แค่นี้ กด แล้วก็คัดไปเลย จบ แล้วก็ลงรอให้มันดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จปั๊บมันก็จะไล่มาแบบนี้
เวลาผมอัดเนี่ยผมอัดคลิปมันจะไม่ได้
ประมาณนี้ เออ จบบันทึกถ้าแต่ผมไม่บันทึกนะ ถ้าใครอยากได้ก็บันทึกแม่ง ผมไม่อยากได้ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ mix เพลงหรือว่าการทำเพลงด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียว แอปเดียวจบ ไม่วุ่นวายเยอะแยะ เออ ไอสัตว์กดแม่งเลย ก่อนท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมเลยนะครับ คือแม่งไม่มีคนติดตามกูเลยเฮียทำมาคลิปโคตรเยอะ สัตว์ช่วยกระทืบไลค์กูด้วยแค่นี้แหละจบเฮียไปก่อนละบ๊ายบาย